สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง วันจันทร์เดือนห้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลของวันที่สิบเก้าวันศุกร์จากกับแนวทางของเฮาเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของวันที่สิบเก้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเด่นวิ่งรูดชุดเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ เก้ากับเจ็ด ผลจะหกตัวออกแปดแปดแปดห้าเจ็ดสาม ขอไปเร็วนิดหนึ่งเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮานี่เข้าไปที่เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดอยู่ในชุดเด่น สำหรับซ้ายวิ่งซ้ายรูดสิได้ตรงๆเนาะเจ็ดสามบนตรงๆเนาะจะจับคู่พลาดไปเนาะจะจับคู่ให้แปดอ่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองถึงเจ็ดสองมาเจ็ดสามเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาเนาะจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮาบนตรงๆเจ็ดสามยินดีกับซ้ายวิ่งซ้ายรูดเนาะสำหรับซ้ายรูดซ้ายรูดซ้ายวิ่งของเฮาได้บนเนาะจะเจ็ดสามตรงๆจ้าอันก็ถือว่าบ่ถึงขั้นกับว่าหลุดไปเลยเนาะจะแต่ว่า สายจออาจสิพลาดไปเนาะจ้าเดี๋ยวมาตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันจันทร์วันที่ยี่สิบสองเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะ ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดอันนี้ก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางของแอดจอยมีทั้ง อ่าลาวพัฒนาฮานอยนิเคอีฮั่งเซ็ง รัฐบาลไทยเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเราก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าผลสรุปอันนี้ก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเราจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบสองหวยลาวพัฒนาของเรามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดชุดเด่นจ้ะ หนึ่งกับเจ็ด หมดก่อนออกเจ็ดสามเนาะเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่มี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกสำหรับสไตล์ในการจับคู่แนวทางของแอดจอยเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนากับ หวยฮานอยเนาะอาจสิจับให้จับคู่ให้แบบนี้เนาะจะสไตล์ของแอดจอยจับคู่ให้ไปแบบนี้เนาะจะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักถ้ามักถ้าชอบ ตัวเลขเด่นเลขรูดตัวใดก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเนาะจ้ะสำหรับสายจอของเฮาเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าบ่มักบ่ชอบตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ก็ สามารถเลือกเอาตัวเด่นตัวรูดไปจับคู่กับตัวที่พี่น้อง เอฟ ซี มักหรือว่าชอบตัวใดก็นำไปจับคู่ใส่ได้เนาะเพราะว่าการจับคู่ของแอดจอยจับคู่ให้สไตล์นี้เนาะจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่มีอ่ะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง งวดก่อนจับให้เจ็ดสองมาเจ็ดสามผ่านไปแต้มเดียวนะจ๊ะสายวิ่งสรุปของเราก็ถือว่าบ่พลาดเนาะ สำหรับสุดกันจะจับให้อยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ สำหรับลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์มื้อนี้ชุดเด่นแอดจอยคำนวณได้เลขเด่นเลขรูดชนเนาะจากคืนหนึ่ง งวดก่อนคำนวณได้เจ็ดกันเบิ้ลให้เจ็ดเจ็ดมาแปดแปดล่างชุดหกตัวสำหรับงวดนี้คำนวณได้ เลขชนก็คือเลขหนึ่งเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งขอกันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งไว้ละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบหนึ่งก็ตามเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบ หนึ่งหนึ่งก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับสามตัวจะจับให้อยู่ที่เจ็ดเก้าสอง เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง อ่าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสอง กับ เจ็ดเก้าสอง ชุดกันจะเน้นอยู่ที่เก้าสี่ ชุดเด่นเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเน้นอยู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งหกจ้าสำหรับฮันแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้ก็ตามต่อลุ้นต่อเนาะจ้าแนวทางของเฮาสิฟังหรือบ่ฟังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้า จังใดก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า สำหรับคลิปนี้ไอ้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า